แม่ก็ว่ามันจะเสียแล้วเนี่ยกินไม่หมด โอ้กะทิอยู่ข้างล่าง
หรือ มันกะทิขาว
เออ แล้วแม่งกูกินไม่ค่อย แล้วเชมทำไมไม่พูดแล้วแก
อะไรนะ
ทำไมไม่พูด
น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า ปลาร้า
ไข่ อืมจ้ะ
อืม อร่อย
หยิบจานให้ไหม
ไม่เห็นหรอปาก ไม่เห็นหรอปาก
ไม่ต้องเห็น ไม่ต้องเห็น
เปิดเครื่องต่อประตู
ก็ไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
รูปไม่หล่อนะตำส้มอร่อย
มะกอกก็มีรสเลย
เผ็ดมากนะเนี่ย
ไม่มากครับ
มากอ่ะ
เอ็มได้ทุกชนิดเนี่ย ตักตำส้มหรือไม่ก็ไข่
ปลาทอดครับฝีมือแม่
อาหารหลัก
ฝีมือแม่หยา
คำแรก
มันตรงร่อง
หั่นให้มันเลย
อืมอร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อยมาก
ป๊าป๊าก็จะตับพริกเด็ก แล้วก็บนเผ็ด
เผ็ดก็อย่าตักพริกแต่แม่ชอบ อร่อยจริง
อืม
ไม่เผ็ดมาก มีมะกอต้นนึงก็กินได้ตลอดนะ
อืม
อร่อย เป็นปลาร้า
ครับ
แซ่บเลย นัวดีจัง
ปลาร้าอร่อย
พ่อมึงกดดิ อิ่ม ข้าวเยอะไหมเธอ
เยอะ
ใครสนใจปลาร้านะครับ ปลาร้าทำเองครับ โล 50 บาท ปลาตกไหม ปลาร้าเรานี่แทบจะเอาตัวเป็นๆทำเลยครับ ใช่ไหม
อืม
ส้มตำอร่อยนะ
ฮะ
ส้มตำอร่อย
ลองมา
ส้มตำอร่อย ต้องปลาร้าอร่อย
สุดยอด ทอดไข่ก็อร่อยว่ะ
ใส่ไม่ใส่
อ่อนปลาร้านะ
เปรี้ยว
อ่อนปลาร้าแล้วไง นะ
พ่อได้ไหมครับ
ไม่ปลา
คือเหรอ
ไม่คือ
ลองดู
ไม่คือ ถ้าตักแต้มหน่อยๆอะได้ เดี๋ยวจะไปใส่มันนะ แซ่บมาก
หน่อยนะพ่อคุณนะ เผ็ดขนาด
ต้องเผ็ดอย่างนี้อร่อย ถ้ามันเผ็ดไม่อร่อยหรอกส้มตำ
ต้องเผ็ดมาก พยายามปรับตัวลง
อายุเยอะแล้วไง
พอกินได้มั้ง
เราก็อายุเยอะแล้ว กินเผ็ดอย่างนั้น
เผ็ดมากก็ตาเสียมั้ง อืม
จะกินน้ำเหรอ
อืม
นั่นดิ
ใช่
ขาตั้งกล้อง
ไม่อิ่มแล้ว
กินกับไข่เจียวครับ ไข่เจียวร้อนๆ
ได้เลย เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวไปตัดเอา
ตำตำ ตำตำกับ ตลาดซื้อ โคตรขี้เหร่งจัง
เออเปรียบกับลูกไม่ได้เลยนะเค็มตำอร่อยกว่าอีกจริงๆไม่อร่อยจริง
คนละเรื่อง
ด้วยความที่เขาตำบ่อยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไม่รู้
ตำบ่อยตำเยอะเลยตำจนขี้เกียจตำ
เครื่องสารพัด
มันใส่หลายยี่ห้อจ้ะ
ตำจนขี้เกียจตำมันเลยไม่อร่อย
โอ้พี่อุ้ย เมียได้เบียบอ่ะตำส้มตำสุดยอดเลยนะแก
เนาะ
อร่อย สุดยอดนี่แหละ ตำที่ไรก็เหมือนเดิม ใช้กี่ครกก็เหมือนเดิม
หนูแล้วแต่อารมณ์จะอร่อยไม่อร่อย
อืม
นี่ขายไม่ได้นะ
ไม่ได้ เราต้องแยก ให้ได้ คำว่า ลูกค้าคือพระเจ้า เราจะอยู่รอดคือลูกค้า ตัวเรา เราก็ดูตัวเราด้วย คืออนาคต เราต้องซื่อสัตย์กับอนาคต หึ ก็อาชีพของตัวอาชีพ อาชีพเรา
ไม่ได้มีจรรยาบรรณ
อาชีพเราเนี่ย ถึงเราจะนั่นยังไงก็ช่าง หมอที่ผ่าพ่อ พ่อไม่ชอบ <coughs> พ่อชอบหมอที่รักษาพ่อ ดีมากเลย อารมณ์ดีมาก
คนอยู่ข้างล่างจะเข้าใจกว่าคนที่อยู่ข้างบน
แต่หม
ใช่ไหม
อคนที่ผ่าตัดอะใช้แต่อารมณ์ แต่พ่อเป็นคนอื่น หมอคนเนี้ยเดือดร้อน บอกให้เลยว่าเดือดร้อน แต่พ่อเรื่องมากนะ พ่อถามหลายครั้ง <coughs> แต่ ถามหมอคนที่รักษา ไม่ถามหมอผ่า แต่หมอผ่ารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถึงไม่ยอมรักษาพ่อ พอพูดเหมือนงงนะ
งง
เหมือนฉันยังงงว่า เกิดอะไรขึ้นกับพ่อ
อืม ไม่รู้เลย
มันเอาชีวิตคน เป็นเครื่องเล่น จะเอาให้ตายได้ แต่แม่งโคตรมึง เราพูดเรื่องมา พูดตั้งแต่ออกโรงพยาบาล
เขาไม่เก่งหรือว่า
ไม่ใช่เขาไม่เก่งเขาใช้อารมณ์
เขาเก่ง
เขาเก่งเก่งนั่นแหละ แต่เหมือนเลือกปฏิบัติ
สังคมเป็นแบบนี้
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า คนที่ดูการกระทำคนที่ดูความประพฤติเขาเรียกอะไรนะ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย เขาเรียกอะไรนะฝ่ายอะไรนะ พอเราอยู่โรงเรียนเรา มันจะมีอะไรนะฝ่ายอะไรนะ
ปกครอง
เออใช่ใช่ฝ่ายปกครองใช่ไหม ดูแลหมอ ดูแลหมอดูแลนักเรียนด้วยป่ะมันคนเดียวกันไหมฝ่ายปกครอง
เขามีไหม เขามีไหม
หืม
ในโรงพยาบาล
มีดิ ไม่มีได้ไง คนที่อยู่นั่นแหละคือเป็นคนที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดหรือมันอยู่ ก็ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้นะว่า
อยู่นานที่สุด
สายสายอันเนี้ยมันคือสายอะไรคือสายตรวจสอบอ่ะพูดง่ายๆสายดูความประพฤติ ถูกต้องไหม
กรรมการอันนี้ก็ตั้งเป็นกรรมการขึ้นมา กรรมการสอบเหมือน
เหมือนว่าดู
ปกครองครูก็จะมีอีกกรมหนึ่งก็คือ เป็นกรมของกระทรวงการศึกษา อันนี้จะเป็นของกรมกระทรวงการศึกษา
คือการดูแลคนป่วยดูแลกะหมอว่า ทำเป็นยังไง
อืม
อาทิตย์หนึ่งหรือตรวจทุกวัน หรือตรวจทุกวันหรือตรวจ อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยแต่วันนั้นมา เคสเคสก่อนน่ะ มันแตก เคสก่อนพ่ออ่ะ ก็นอนอยู่หน้าพ่อเนี่ย เป็นผู้หญิง ได้มา แกมาดูคนป่วย แล้ว นางพยาบาลน่ะ ก็ผ่าดูแล้วเขาก็ดูแล้วเขาก็ถาม นางพยาบาลก็เป็นคนตอบ คนป่วยนี่เป็นไง แต่เขาก็ดูในใบเนี่ย ทีนี้เขาก็บอก เคสก่อนนะ มันแตก เคสนั้นน่ะ คนนั้นน่ะพูดเป็นคนพูดเลยพูดให้พ่อได้ยินนะบอกอย่าให้มีเคสที่สอง ผู้หญิงคนนั้นนะบอกว่าเขาก็เป็นไส้ติ่งนั่นแหละ เนี่ยยังกล้องในหูพ่อ พูดวันนั้นตอนเช้าแตกเลย เช้าวันนั้นแตกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น แล้วก็ผ่า
ควรเอาไว้ไหม
ฮะ
ควรเอาไว้ไหม
เขาบอกแล้วเขาเป็นไส้ติ่งนั่นแหละ เขาเป็นคนพูดเอง
คือ มันวินิจฉัยออกมาแล้ว
เนี่ยผู้หญิงคนนี้
วินิจฉัยออกมาแล้วใช่ไหม
เขาวินิจฉัยหรือเขาดู
ทุกวันนี้มัน
ตลอดก็ไม่รู้ที่รายงานอ่ะ
ทุกวันนี้ ข่าวสาร มันเยอะและทุกคนก็ควรรู้ว่า เราปวดท้องเนี่ยเราปวดแบบไหน
ไม่รู้ว่าฝ่ายคนนี้คือแต่ละวันน่ะเหมือนว่าหมอทำงาน นางพยาบาลทำงานน่ะทำเสร็จก็ต้องเอาไปให้คนนี้ดูแต่ละวันสรุปผล ที่นางพยาบาลรายงานไปที่หมอทำส่งรายงานไปอ่ะ ไม่งั้นแกจะระบุ งั้นแกจะพูดทำไมว่าเขาก็เป็น ไส้ติ่งนั่นแหละ เขาก็บอกว่าอย่าให้มีเคสที่สองเคสนั้นมันแตกไปแล้ว เคสตอนว่าพ่อน่ะแล้วเขาเกิดหนอง เน่าตอนนั้นเลย
เน่า ถ้าทำความสะอาดไม่ดี
เขาจะปิด ไม่ได้ ปิดปากแผลไม่ได้คนนั้นน่ะ
คนทุกวันนี้
เน่า
ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลก็รู้ว่าเป็นอะไร แต่บางทีก็เข้าใจหมอนะ ว่า
แต่
เขาต้องเจอคนไข้เยอะใช่ไหม
พี่กิ๊กอะพี่กิ๊กมาพูดที่หลัง มันมีหมอคนนึงแนะนำ บอกว่าปวด ไม่ปวดก็บอกให้ปวด บอกต้องเราต้องบอกปวด
ปวดที่สุดปวดมาก
ปวดตลอดเวลา จ้ะ แต่พอไม่บอกไง ก็พูดความจริงเนาะ ปวดขอยามันก็ยามันคุมอยู่มันก็ไม่ปวด พอหมดยาก็ปวด จริงแล้วลำไส้พ่อด้วยเนี่ย
ได้คุมอาหารไหม
ฮะ เอ๊ะคุมดิ
ได้คุมอาหารไหมตอนปวดอ่ะ
คุมดิไม่คุมได้ไง ก็งดน้ำงดอาหาร ไปที่แรกอ่ะ งดแบบนี้แหละ แม่รู้ป่ะ แม่ไม่รู้อ่ะ